เฮ้ยตอนนั้นกูตอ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 น
ได้ลองไปเลย ผมจะตาย ตายแน่ตาย
ตาย
ตาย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 
หัวไม่ตายเหรอคนไม่หัว ไอชื่ออโนอะไรอะ ไอตัว
ตัวขาวตัวขาวมืด
จากเด็กสลัม
ผมมือตรงไหนผมมือตรงไหน
ไม่ต้องรวยก็ดิดวิกลมให้ทั้งวงการก็ยังแดกไม่ลงสันดานพวกขี้ข้านี่แม่งก็แปลกพิกลฟังเพลงเสี่ยวไม่เลือกมาฟังที่คมให้เซ็นเสื้อก็อยากไปเซ็นที่นมพ่อแม่สอนไม่ใช่ที่พระที่พรมพวกสอนสันดานไพ่ผมว่ามันเป็นที่คนเห็นมินดิ้นแล้วดูมันเหนื่อยมันหน่ายตีนอยู่ดีๆหรือเอาหน้ามาก่ายพี่นายดีใครก็เลือกมาไหว้ต่อไปนี้ไรเหลือบอย่าสกิเข้ามาค่าย
โทษทีพี่ไม่ได้ทันระวังถ่ายพี่น้องได้คิดว่ามันจะดัง
ไอ้พวกตัวเฮียไม่ต้องรำพึงรำพันเพลงแม่งกับตัวจริงเลยเขาไม่คิดจะฟังยินดีด้วยโลมายาติดพันใครดังก็อวยไม่ใช่นานาจิตตังเต้นกันเป็นตัวไม่เคยคิดสิทธิ์ทำไม่เคยสอนวิชาปรัชญาดัจจริตประดิษฐ์คำไม่ค่อยเจอแต่เหมือนสนิทจังต่อหน้าใบไม่เคยตะขิดสะกิดกันเซฟหน้าด้วยไม่เคยจะปิดบังผู้ใหญ่ไม่ผิดคำพี่คือลูกสามล้อถูกหวยแม่เป็นซอที่จมูกสวยพ่อชอบซอยพีชสวยลูกสวยเชิญลอกเลยพีชเอ้าฉวยลูกฉวยแค่เขียนข่าว PPG ถูกเผาแต่มึงห้าวผ่านโควิดสุดเหงาขอบคุณพีชยังกูสุดเขาเขาเลยรอฟังเพลงของพวกกูทุกสุดเสาพูดก็พูดจริงเถอะให้ตายมึงไปเกาะเขาดังแล้วมึงก็ยังไม่วายยายวรโนกปล่อยตะขาบให้ใครใครก็รู้มึงนุกแต่ไม่อยากพูดให้อายแล้วทำไมเราต้องหลบให้นายก่อนท้าชกทำไมไม่อธิบายมิตรภาพคิดคดบทนิยายพวกมึงโง่บัดซบจบอภิปรายไม่ต้องพูดให้มากแต่ว่าจากเราที่คุณภาพไปพวกที่เหลือถูกลืมไปทันใดอ๋อไม่ต้องมีให้มากแต่ใช้ชีวิตแบบคุณภาพไปส่วนที่พลาดเก็บไว้เป็นกำไรอ๋อเพลงนี้แค่เล่นเวลาที่มีกูปล่อยพวกไม่ปล่อยพวกไม่รำไปมึงไม่ใช่ศัตรูบอกเอาไว้ให้รู้ไอ้สารกูอย่างมึงคงเป็นได้แค่บันได
ก็แค่พวกเสี่ยวที่อยากเสี่ยมพวกกูไม่ตลกเดี๋ยวตบเปรี้ยง เดี๋ยวกูจัดให้แบบพรีเมียมชะตาหัวมึงขาดไม่อาจเลี่ยงสิ่งที่มึงควรแดกคือเป๊ปตีนใครก็รู้ว่ายังกูสมองทุเล็บตีน เรียงหน้ามาให้หมดทีมคิวมึงเสร็จแล้วแต่ยังไม่จบซีนกูว่าเอาจริงๆมึงคงหื่นตั้งแต่เด็กในเพลงมึงในตกกันแต่เบ็ดหล่นจากที่สูงมึงก็รู้ว่ามันเจ็บวันไหนที่มึงพลาดกูจะขยี้มึงให้เข็ดแล้วใครเขาบอกว่ามึงเป็นกัดเดลิงแต่คนดอนลูกกระจอกพวกมึงปัดจริงๆออกมาดิสแล้วก็เรากูยังไม่ทันได้ยินมึงจะปล่อยมันแท็กยังไงพวกกูก็วินว่ะ
ต่างกันตรงที่กูอยากฝึกหาแต่มึงหลงเล่นเริงไปกับเงินปึกหนาเล่นกับพวกมึงเหมือนกูมาฝึกหมาดูคำพูดคำจาไม่มีการศึกษาแรปยังไม่เป็นประโยคไม่สมควรเป็นโจทย์ถ้าเป็นโหดจะพวกกูเชิญโบกคบใครเอาไว้เป็นประโยชน์น้องมึงทุกตัวไม่แค่เด็กกะโหลกเจอจังๆเดี๋ยวกูจับมึงเจาะก่อคนอื่นไว้แล้วขยียบเป็นเบาะแล้วน้ำมันให้ชุ่มก็จะเผาไม่ใช่เอาแค่หยอกปากมึงดีทำไมใจยังสอหย่อแย่วิธีคิดมึงยังสกปรกไม่ต้องถามหาเลยความสงบจบไม่จบมึงลองถามเพื่อนมึงเห็นพวกมีปัญหามันก็หลบกันหมดเงินที่มึงเลี้ยงจนเชื่อมันคงเป็นเหตุผลทำให้พวกมึงเคลื่อนเลื่อนผ่านตาไม่เคยอยากจะมองพอลองตั้งใจฟังไม่ยิ่งไม่รู้เรื่องบางคนไม่เลือกทำตัวเป็นกลางจะได้เดินสบายในงานโทษทีว่าที่กูหัวโบราณมีแต่หีกับยาที่ได้ยินในลามไม่เคยมีใจความโคตรรำคาญเด็กที่เดินตามมันก็โคตรประหลาดไม่รู้เรื่องสักบาทแต่เข้าใจแต่ว่าคนฉลาดเดินระวังพวกมึงอย่าประมาทไม่ใช่ในประสาทยอดวิวตลาดมึงดูภูมิใจจัดขึ้นบนดินเห็นมึงดีแต่ฉากมึงไม่น่าละหมาด บากทำมาความสามารถสุดท้ายมันก็ดีแต่ปากไอ้สัส
เรื่องของเรื่องก็คือพีทเอิดคาบช้อนปลอมมาตอนพีทเกิดอาจเพราะทองทำมือพีทเติบอยู่ข้างศพโอมที่มือพีทเสิร์ฟพลังลาบอยู่ให้พีทเปิดคงไม่มีวันที่ตาพีทเปิดช่วยเธอช่วยเห็นใจพีทเธอชาติหน้ามีจริงอย่าชิงพีทเกิดเรื่องของเรื่องก็คือพีทเอิดคาบช้อนปลอมมาตอนพีทเกิดอาจเพราะทองทำมือพีทเติบอยู่ข้างศพโอมที่มือพีทเสิร์ฟพลังลาบอยู่ให้พีทเปิดคงไม่มีวันที่ตาพีทเบิกช่วยเธอช่วยเห็นใจพีทเธอชาติหน้ามีจริงอย่าชิงพีทเกิดเรื่องของเรื่องก็คือพีทเอิดคาบช้อนปลอมมาตอนพีทเกิดอาจเพราะทองทำมือพีทเติบอยู่ข้างศพโอมที่มือพีทเสิร์ฟพลังลาบอยู่ให้พีทเปิดคงไม่มีวันที่ตาพีทเปิดช่วยเธอช่วยเห็นใจพีทเธอชาติหน้ามีจริงอย่าชิงพีทเกิด